กระสือในประวัติศาสตร์ไทย ธรรมะกับความเชื่อ channel ภูมิใจเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ สำหรับเรื่องผีกระสือเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วครับ หรืออาจจะมีก่อนหน้านั้นก็เป็นได้ครับ เนื่องด้วยกระสือเนี่ยนะครับได้มีอยู่ในกฎหมายตาสามดวง ซึ่งมีข้อความนะครับปรากฏเด่นชัดดังต่อไปนี้ครับ ถ้าแลอาณาประชาราษฎรมีถ้อยคำร้องฟ้องสาราและฟ้องร้องเรียนกฎหมายโรงสาระกรมใดๆอันหนึ่งเป็นสัตว์ว่าเป็นชมบ จะกะกระสือ และมาฟ้องร้องเรียนแก่มุกลูกขุนก็ดีและราษฎรผู้ต้องคดีมีถ้อยคำตัดฟ้องยี่สิบประการนี้ ท่านให้มุกลูกขุนพิพากษาตามบทพระอัยการพระราชกฤษฎีกาถ้าต้องด้วยพระอัยการห้ามยี่สิบประการนี้แล้วให้ยกฟ้องเสีย ถ้าเราสรุปสั้นๆก็คือผู้ถูกร้องนะครับ ว่าเป็นชมบจะกะและกระสือนะครับ หากผู้ถูกร้องเรียนมีข้อแก้ต่างในยี่สิบประเด็นที่ให้ไว้ก็ให้ยกฟ้องเสียซึ่งในยุโรปก็มีคดีคล้ายๆแบบนี้เช่นพวกแม่มดไงครับ คำว่าชมบเนี่ยนะครับก็คือผีผู้หญิงที่ตายในป่าครับ แล้วก็สิงอยู่ในบริเวณตรงนั้นแหละครับ มีรูปเป็นเงาๆแล้วก็ไม่ทำร้ายผู้คนนะครับส่วนจะกะก็คือผีป่าที่หมอผีป่าเลี้ยงไว้นั่นเองครับไว้สำหรับทำร้ายศัตรูและผู้อื่นที่ขัดแย้งพวกผีป่ามักชอบกินของโสโครกนะครับส่วนคำว่ากระสือนะครับก็คือผีที่สิงในร่างกายผู้หญิงครับชอบกินของโสโครกลักษณะเป็นดวงไฟแวบๆในยามกลางคืนครับ ในไตรภูมิพระร่วงนะครับก็มีบันทึกเรื่องราวกระสือแต่สมัยนั้นเนี่ยจะใช้วิธีการเดิน อีกทั้งยังมีปรากฏในวรรณกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาก็สอดคล้องกันเกี่ยวกับกระสือว่าใช้วิธีการเดินไม่ได้ลอยเหมือนปัจจุบันนะครับ ซึ่งในวรรณคดีต่างๆครับก็ไม่ได้บันทึกลักษณะเอาไว้ให้นะครับว่ากระสือเป็นแบบไหนครับ เมื่อย้อนกลับมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าครับกระสือก็ได้ถูกอธิบายลักษณะให้ชัดเจนขึ้นนะครับเป็นครั้งแรกครับเขียนโดยพญาอนุมานราชธนนะครับโดยมีเนื้อความนะครับระบุไว้ดังนี้ครับผีกระสือนั้นทราบแต่ว่าเป็นผีผู้หญิงโดยมากมักเป็นยายแก่มันชอบกินของสดข่าวและชอบออกหากินในเวลากลางคืนดึกๆมันไปแต่หัวและตับไตไส้พุงเท่านั้นส่วนร่างกายไม่ได้ไปด้วยคงทิ้งไว้ที่บ้านอย่าถามเลยว่าไปได้อย่างไร เพราะขึ้นชื่อว่าผีเรื่องเหตุผลหรือเรื่องเป็นไปไม่ได้ย่อมไม่มีเมื่อไปจะเห็นเป็นดวงไฟเป็นแสงเรืองวาบวาบสีเขียวเป็นดวงโต เมื่อกระสือลักษณะเด่นชัดมากขึ้นนะครับผู้คนก็เริ่มสนใจมากขึ้นครับและก็ได้มีหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งครับของทวีวิษณุกรครับเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับ ซึ่งว่ากันว่าดังมากในยุคนั้นนะครับเริ่มในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ และก็เป็นภาพจำให้คนไทยจำมาตั้งแต่บัดนั้นนะครับ ส่วนในต่างประเทศนะครับ ในพงศาวดารของพม่าก็ได้มีการกล่าวถึงกระสือในเรื่องความเชื่อฉบับแบบพม่านะครับคือพระมเหสีชาวเงี้ยวของพระเจ้าอนรธามังช่อนะครับที่มีกะธาตุเสด็จมาอยู่ที่ต่างหูจนเกิดแสงแวววาวสว่างไสวครับ และก็ได้ถูกผู้ใส่ร้ายว่าเป็นกระสือหลังจากนั้นก็ได้ถูกเนรเทศออกจากเมืองครับ อย่างไรก็ดีนะครับความเชื่อเรื่องกระสือไม่ได้มีแต่ในประเทศไทยและพม่าเท่านั้นภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีเรื่องราวโจษจันเกี่ยวกับกระสือทั้งสิ้นเช่นประเทศที่หนึ่งนะครับก็คือประเทศลาวนะครับก็มีชื่อกระสือเรียกเหมือนกับเราเลยครับ ส่วนเวียดนามนะครับเขาเรียกว่ามาลัยครับ ประเทศถัดไปครับประเทศกัมพูชาก็จะเรียกว่าเอิร์ฟหรืออาร์ฟนะครับประเทศที่สี่นะครับมาเลเซียเขาจะเรียกว่าฮันตูปินังกะลังนะครับ ประเทศที่ห้าครับอินโดนีเซียเรียกว่าเลอักหรือเลยักนะครับประเทศที่หกฟิลิปปินส์นะครับจะเรียกว่ามานานังเกลนะครับ ต่อไปลองมาดูอีกสักประเทศนึงครับเป็นแถมท้ายครับนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยของเขาจะไม่ได้ถอดออกจากร่างนะครับแต่คอเขาจะยืดยาวออกไปครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะเรียกว่าโลกุโลคูบิครับส่วนเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะเรียกว่าโลกุโลเบในแถบภูมิภาคทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเอเชียเนี่ยก็จะมีความเชื่อลักษณะคล้ายๆกันนะครับจนกระทั่งมีฝรั่งเนี่ยไปสร้างหนังเกี่ยวกับกระสือเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับเมื่อในอดีตนะครับถ้าพูดถึงกระสือก็จะต้องมีกระหังครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของกระหังเนี่ยน่าจะหายสาบสูญจากเมืองไทยไปแล้วครับเพราะว่ามีพูดถึงกันน้อยมากทีเดียวครับเรื่องราวเกี่ยวกับกระสือจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็แล้วแต่ครับแต่ที่แน่ๆมันมีบันทึกอยู่ในกฎหมายตาสามดวงซึ่งเป็นกฎหมายประจำประเทศไทยเมื่อสมัยอดีต แล้วภูมิภาคนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นภูมิภาคแห่งความเชื่อเรื่องกระสือนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมหรือภพภูมิในพุทธศาสนาก็ต้องเชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันย่อมมีอยู่จริงครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ได้รับชมรับฟังจนจบครับเรียนรู้ร่วมกันสนุกร่วมกันสวัสดีครับ